สวัสดีครับผมเอ็มพาราไดซ์ครับ
สวัสดีครับผมเอสร่มเกล้า ไม่ใช่ผมเอ็มพาราไดซ์ครับ
ผมเอสร่มเกล้าครับวันนี้นะครับพิธีกรรับเชิญนะครับพี่เอ็มพาราไดซ์
ครับผม
ของเราตามเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่บ้านพี่เอสนะครับก็พี่เหม่งนะครับนานๆจะหลุดมาทีนะครับตอนนี้
เหม่งปากดำใช่ไหม
คือ ใช่เหม่งปากดำมีคนเดียวเพื่อนประเทศไทยตอนนี้มีคนเดียว
อ๋อมีคนเดียว
ที่แบบแรงจัดเลย แรงมาก
อุ้ยแต่ แรงมากตัวนี้
TikTok ก็แรง
อืม
YouTube ก็แรง
Facebook ก็แรง
Facebook ก็แรง เห็นเขาว่ามวยดีด้วย
มวยดีด้วยเหรอ
มวยดีด้วยวัน
ที่ผมจะขอไว้กึ่งปากกึ่งจมูกนะ
อ่านั่นแหละคนเดียวกันเลย
อ๋อวันนี้พี่เหม่งปากดำคนเดียวกัน
เขามาวันนี้
เขามาวันนี้โอเค
อ่า แล้วเราวันนี้ไม่ต้องไปตามหาอะไรเขามากวันนี้เราจะมาเจาะเรื่องรอยสักเขาเดียว
อ๋อรอยสักพี่เหม่ง
นะ รอยสักพี่เหม่งอย่างเดียว ว่ารอยสักพี่เหม่งเจ็บปวดที่สุดมีความสุขที่สุด รอยสักแรกรอยสักไหนมีความหมายเยอะมากครับ
อุ้ยแต่ลายเขาเยอะนะ ลายสักเยอะมาก
โอเคเดี๋ยวยังไง ทำไมเขาถึงต้องปากดำอ่า
เออ
ทำไมเขาถึงต้องเป็นเหม่งปากดำ
ใช่เป็นปากแดงได้ไหม
เป็นปากแดงก็ต้องเป็นอีกคนนึง
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวเราไป รับชมเลยเลยครับ
อืมไป
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคายพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ มาครับเรามารอดิว่าเหม่งบอกจะมาบ้านผมเนี่ย
วันนี้เหรอผมได้ข่าวว่าจะถึงแล้วนะ
จะถึงแล้วใช่ไหมเอาอะไรมา
จะถึงแล้ว น่าจะเป็นแมงกะไซ
เอสสามพัน แมงกะไซ
แมงกะไซ
ฮะ ได้ยินข่าวว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ซัดมาตั้งแต่ระยองเลย
ร้อยแปด
ร้อยแปด
ตอนนี้หมอบมาเลยหัวตั้งเลย
ทำหน้าร้อยแปด
ทำหน้าร้อยแปดหน้าบู้มาเลยแม่งนึกออกป่ะเห็น
หน้า
นึกหน้าแล้วปากดำๆมาลองคิดดูมันขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบู้มา
เออ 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 เดี๋ยวดูดิว่ามันถึงไหนแล้วตะกี้โทรมาบอกว่าจะถึงแล้ว
เออ เนี่ยรออยู่เนี่ย
ก็ยังไม่ถึงสักทีนะ
เสียงรถมายังวะ
อืม ได้ยินเสียงไหมแวบๆเพื่อนๆฮะ
ฮะ ทางไหนวะเนี่ย
นี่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 มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่เปล่า
เฮ้ย
ดูเนี่ยดูหน้าเนี่ยดูหน้านะครับ
โอ้โห
ดูหน้าบู้มาเลยดูดู
โอ้โห มาจากระยองเลยใช่ไหมเนี่ย
ขับมาจากระยองเลย
ออกมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ออกมาตั้งแต่ตีสี่
โอ้โห
ตีสี่
มาไกลจัดเลย
บิดมาร้อยแปด
บิดมาอะไร
ดูเดินดูเดิน
ฮะ
เอ้า
บิดมาร้อยแปด
ไปรับงานมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ในถังแม่งใหญ่ เดินแบบนี้เลยโอ้โห
โอ้โห
หมดเลย
เมื่อกี้เออเจ็บไข่หมดเลยเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับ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 
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
พี่เบ่งนะครับสวัสดีพี่เบ่งปากดำ
ก็จะมาได้รอ
ก็จะมาได้
โอ้โห
ฝนก็ตกบิดมาร้อยแปดเลย
รอนาน
ร้อยแปดเลย
ทำหน้าบู้เลย
เพื่อนดีขับมอไซค์มา
ทำไม
พาราไดซ์อะเดี๋ย
วิ่งมาเลย
วิ่งมาจากนครนายก
จากนครนายก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตั้งแต่มีรายการมวยเนี่ยแหละ
อีพีอีพีที่แล้วยังไม่ได้แก้เลยมานี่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 
ผมรถไม่ใช้เลย นี่แล้วตบหัวพุ่งเลยนะ
โอ้โห ตบหัวลั่นหมดเลย
ใคร ใครอยากดูไปดูได้นะครับในอ่ายูทูบเหม่งปากดำนะครับ
ครับผม
ครับ
ดังลั่นเลยเพื่อนวันนั้น
แล้ววันนี้วันนี้นัดผมมาทำขี้เกลืออะไรกันเนี่ย
นัดมาวันนี้อยากถามรอยสักหน่อย
อ๋อพี่เอสเขา
เฮ้ย
มีคอนเทนต์
ถ้ารอยสักสำคัญต้องตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นในกอ
ไม่ได้เหรอ
พอดีพี่เอสเขา
ไม่ได้เลยเหรอ
นะฮะ
มีคอนเทนต์เรื่องรอยสัก
อ๋
อ่า
อ่าเรื่องของเพียสเขามีคอนเทนต์รอยสักอยู่
ได้ได้ได้
ผมนะครับช่อง เอส จะมีข้างในนะครับทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีครัวคนคุกนะครับแล้วต่อเสริมด้วยรีวิวรอยสักครับ
อืม
ดาวดังทั่วประเทศนะครับได้ยิน
อืม
อ๋อ
ข่าวว่าปากดำนี่ดังมากตอนนี้นะครับ
อืม
อืมดูปาก
ผมก็เลยล็อกคอมาเลย YouTube นะครับ YouTube เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับประเทศไทยผมคิดว่าเป็นปากดำ
อืมตอนนี้แรงมากใช่ยอดกระฉูดมาก
อือหือขนาดนั้น
TikTok นี่ต้องติดหนึ่งในสิบประเทศไทย
อือหือ
ในความดัง
มีหน้าเมื่อเช้าเดินมาแม่ค้าถามเจียวหมด
ทำไม
ว่า
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำไมโกนส้นตีนเหลือเกิน <laughs> รีบวิ่งออกมาไม่ทันเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่า
ครับผม
เตรียมโต๊ะไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ไปเราไปดูกัน
ไป
อ่ะมาครับเรามาถึงบ้านแม่ผมอีกหลังนึงนะครับวันนี้มาถ่ายฝั่งบ้านแม่ฝั่งบ้านผมก็ประชากรเยอะไปนะครับมาฝั่งนี้นะครับพี่แมงก็พร้อมแล้วใช่ไหมที่จะให้รีวิวรอยสัก
พร้อมมาก
อืม
พร้อมมาก
พร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
พร้อมมากใช่ไหมครับ
ใช่นอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนอนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเชิญพี่เหม่งนั่งแล้วก็มารีวิวรอยสักกันเลย
อ่ะนั่งก่อน
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาคุย
ดีกว่านะครับทุกคน
อ่า
กันว่ารอยสักผมเป็นมายังไงไปมายังไงเชิญ
ครับผม อ่า โอ้ย เฮ้ยจับเราให้ดักหน่อยเราให้ของเรา นานๆมาที
โอ้โห หลายรอบแล้วเนี่ยโอ้
ว่ายืนดีกว่ายืนดีกว่าไม่ใช่เก้าอี้ดีกว่าไม่ใช่เก้าอี้ดีกว่า
โอ้โห นะโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ยืนดีกว่าเดี๋ยวรีวิวรอยสักเอา
อ่ะยิน อ่า
เออไม่เอาแล้วไม่
ยืนดีกว่า
อ่า
เอาแล้วเอา
เออ
ไม่เอาแล้ว
ไปเลยเอาไปไกล
เอาไปเลยไกลๆใช่ไหมเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว
อืม
โอ้โห
เริ่มหลอนแล้ว
เร็วจัด
โอ้โหรายการนี้สุดยอดเลยรายการใครวะเนี่ย
เอ็ดลมเก้าวันนี้
อ๋อเอ็นลบเก้านะอ่า
ครับผม อ่ะเราสามคนก็มารวมตัวกันอีกครั้ง
ครับ
อืม
วันนี้
ผม
เอ็ม เอส เหม่งนะฮะ
เอ็มเอสเอง
ก็เอาถามพี่เหม่งก่อนเลยว่าลายสักที่พี่เหม่งคิดว่าประทับใจที่สุดหรือว่ามีความหมายที่สุด
อืม โอ้โหถ้าเป็นเรื่องนี้นะ
อ่า
ขอแบบว่าเปิดหัวไปเลย
ลายแรกก่อนดีกว่าเอาลายแรก
เอาลายแรกลายแรกเนี่ย
อ่าลายแรกก่อน
คือฝ่ามือผม
อ่าลายแรกนะครับฝ่ามือ
อ่า
ฝ่ามือผมมันจะเป็นคำว่าเก้ากับคิงโพดำแต่มันอาจจะลางไปมากเพราะมันเกือบยี่สิบปีแล้ว
นี่เลย เก้าและคิงโพดำ
ครับ
อ่า
ซึ่งมันไม่ได้สักมาเปล่าๆ
ครับ
และพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เจ็บมาก
ครับ
แล้วก็มันมีความหมายด้วย
ครับ
กำลังจะบอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนว่าความหมายเนี่ยเก้ากับคิงเนี่ยคือว่าคิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
อ่าคิงคิง
เป็นไพ่ที่ใบใหญ่ที่สุดแล้ว
ใบใหญ่ที่สุด
อำนาจการครอบครองในสำหรับไพ่เนี่ยคือใหญ่สุด
คิงก็แปลว่ากษัตริย์อยู่แล้วนะ
ใช่
อืม
และเก้าเนี่ยมันคือสมองของเรา
ครับ
มันมีแต่สิ่งดีๆนั้นผมถึงให้สมองเป็นเลขเก้า
ครับ
ก้าวหน้าก้าว
อ่ะ
ก้าวหน้าก้าวไกล
ใช่เพราะว่าการทำอะไรต้องใช้คิงคุมก็คือทั้งหมดทั้งตัวเลยมาคุมสมองเราก็คือตัวเราคุมสมองเราอีกทีอย่าทำก่อนคิด
ครับ อ่า ให้คิดก่อนค่อยทำอ่า
ใช่ใช่เหม่งปากดำจงจำไว้ว่ามึงอย่าทำก่อนที่มึงจะคิดเพราะว่ามึงอาจจะเข้าไปอยู่ข้างในอีก
ครับ
ก็ได้
เอาไว้เตือนตัวเอง
เตือนตัวเองครับเวลาดูก็โหยมาอีกแล้ว
อ๋อ
นี่ลายแรกเลย
ไพ่ใบนี้ ลายแรกเลยคือประทับใจมากเลย
นี่ถ้าเล่นไพ่กับผมในเกมมันเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะ
ทำไม เพราะว่า
ผมถือว่าโกงซ่อนไพ่
ตลกตลอดเลย ตลกตลอด
อ้าวลายลายนี้เป็นลายแรกนะ
ลายแรกเลยที่ผมประทับใจมากเลย
โอ้โห
ครับมันเป็นเก้า
เก้าและคิง
เก้าและคิงคุม
เก้าและคิงโพดำนะ
ใช่
คิงคุมคิงนี่ใหญ่สุด
บล็อกเก้าบล็อกเก้ากินหมด
กินหมดเลยนะ
กินหมดนะนี่กินหมด
ถ้าเล่นไพ่ป๊อกนี่คือกินหมดเลย
บอกเก้ากินหมดกินหมดกินหมด
เสร็จ
ใช่ใช่ถูกต้อง
กินหมด
ใช่
อ่า
บางทีเอาหงายไพ่ปุ๊บ
แต่แต่แต่จริงๆแล้วเมียกินหมด
เมียกินหมด
เมียกินหมด
<laughs>
แต่จริงๆแล้วเล่นไพ่ผมไม่เคยชนะผมนะผมจะบอกคุณทั้งสองเลย
ก็ ชนะได้ไงอ่ะก็มีป๊อกเก้าอยู่
อ่ามันโกงอ่ะ เออ
ไม่ใช่ผมพอผมจะแพ้ปุ๊บผมก็ออกลูกนี่เลยเกเรเลย
อ่า
ล่ะ
กวาดตังเอาปืนจี้
อ่า
โอ้โหนะเกเรอีกอะ
นะไอเสือ
เฮ้ยโอ้โหเราไม่ได้พูดอ่ะไปพูดถึง
เราไม่ได้
อ๋อ
ทำไมอ่ะว่าโธ่
อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพี่เมงถอดเสื้อก่อนดีกว่านะ
ครับผม
อ่าถอดเสื้อก่อนดูรอยสักเลยดีกว่า
อยากจะรู้เหมือนกันนะรอมานานแล้ว
ใช่
อ่า
นี่ผมไม่เคยเปิดให้ใครเห็นเลยนะ
เมีย
จะบอกให้เมียได้อยู่
เออเอาเมียได้อยู่
ได้อยู่
แกภาพเราด้วยกันทุกวันนะเรา
ใช่ดู
นั่นแน่
แน่
อืม
ดู
ตรงไหน
อืมตรงไหนก่อน
พีเอส
แล้วให้ถอดเพื่ออะไรเนี่ย
ดูรีวิวรอยสักอ่ะ
ก็บอกไปแล้วว่ารีวิวรีวิวบอกว่าตรงหน้าผากกับตรงปาก
พีเอสอยากรู้ตรงไหนบ้างอ่ะพีเอสอยากรู้ตรงไหนบ้าง
อ่า เอาเอาแบบเอาอยากให้รู้ตรงปากตรงปากแต่เรายังไม่ถามไงเราถามท้ายๆก่อน
อ๋อได้
ไอ้ของดีเก็บไว้ท้ายก่อน
อืม
อืม
เอาขอแบบว่าแขนก่อนไปทีละอย่างแขนขวาก่อน
เอาแบบตลกหรือเอาแบบจริง
เอาแบบจริงจังเลยครับน้องๆอยากเห็นรอยสักเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับกล้อง
เอาแบบจริงจังเลยนะ อ่าดู เอาแบบจริงๆเลยนะ
อ่าไล่ไล่อ่าแบบนี่นี่แล้วก็ ปึ๊บ
แผลเนี่ยที่ผมสักเนี่ยตอนแรกอะผมสักแค่แขนสั้น
อ่า
อืม
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมอะ อยู่บนซอยบนซอยโดนขังเดี่ยว
ครับ
ขังเดี่ยวมั่งขังรวมมั่งแล้วพอไปขังรวมไปเจอเพื่อนก็บอกเฮ้ยไม่มีอะไรทำว่ะแม่งเครียดว่ะแทงให้หน่อยแทงมาเป็นสามตอนแรกเป็นเนี่ยถึงแค่นี้นะ
อ่า อ่า เป็นเสื้อ แขนสั้น
ดูนะ
แขนสั้น
ครับและพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันไม่ไม่ได้ว่ะขอต่อเป็นสามส่วนเห็นไหม
ไม่โผล่
เออ
เห็นไหมไหมจะมีรอยตัดอยู่
ต้องให้โผล่แลบออกมาหน่อย
หลายใจหลายใจ
อ่าต้องแลบ
อ่า
หลายใจ
ออกมาหน่อยแล้วแบบว่า
อ่า
อ่า
จิกโกอะไรเงี้ยชอบแบบสามส่วนพอ
เดิน
อ่า
อยู่ไปมาแทงสามส่วนสองข้าง
อ่านี่นะเห็น
เฮ้ย
ไม่เท่า
รอยอยู่
เอ้ยมันไม่เท่ากันว่ะก็เลยบอก
กันอีก อ่า
อ่า
อาจารย์แทงออกมานี่หน่อย
อ่า
อ่า
เออก็แทงมาแทงมาปุ๊บ
เป็นแขนยาวเลย
แขนยาว
มันก็ไม่เท่ากันอีก
ไม่เท่ากันอีก
ก็เลยบอกอาจารย์แทงออกนิ้วหน่อย
โอ้คันนี้สุดเลย
ทีนี้สุดเลยเท่ากันแล้ว
อ่า
สองข้าง
อ่า
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็เลยพอ
ตัน ใช่มันตันเลยยันนิ้ว
นี่เขาเรียกว่าสุดยอดนะไม่ไม่ไม่สุดไม่เลิก
สุดไม่สุดไม่เลิกไง
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวให้กล้องขอดูรอยสักพี่เมงหน่อย
อืม ดู
อ่ะเข้ามาถ่ายดูหน่อยครับตั้งแต่แขนซ้ายแขนขวาก่อนเลยนะครับเป็นมังกรพันแขนนะ
ใช่มังกร
มังกรพันแขนแล้วก็
ในคุกเนี่ยคุณเอสผมจะบอกให้เลยกับคุณเอส
โมเดิร์น
ในคุกต้องมีรอยสักมังกร
ครับใช่
อืม
ถูกไหมส่วนมากเลยนะเก้า
มังกรห้ามเบิ้ล
ใช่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 
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เฮ้ย
โมเดิร์นเบิ้ลได้
โมเดิร์นเบิ้ลได้มังกรห้ามเบิ้ลนะครับเบิ้ลคืออะไรเบิ้ลคืออะไรอธิบายให้พี่น้องฟัง
เออ อ่า มังกรห้ามเบิ้ลนี่คือว่าเบิ้ลท่อดัง
อ๋อ
เสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอีกความหมายหนึ่งคือมันอ่าอีกความหมายหนึ่งคือ
อ๋อ คือการปั๊มปั๊มนะครับได้ทีเดียวไม่ให้เบิ้ลนะ
อ่าปั๊บปั๊บ เหมือน
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนสักให้ยอดน้องหน้าอ่อน
อืม
สักไปเฮ้ยมังกรห้ามเบิ้ลนะแต่สักโมเดิร์นกูเบิ้ลได้นะอ่า
อ่า อ่
นี่ความหมาย
แล้วมันก็จะมีข้างนี้ดูกันเลยเนี่ยข้างนี้นะมันจะผสมรอยกรีดมา
อ่าข้างนี้อ่ามาดูครับ อ่าผสมรอยกรีด
อ๋อนี่เป็นรอยกรีด
รอยกรีดใช่รอยกรีดมาแต่รอยกรีดของผมเนี่ย
อ๋ อ
ครับ
พอแผลผมกรีดเสร็จผมไม่เคยเย็บ
ครับ
และแผลมันหายเสร็จผมมาสักสีแดงใส่ลงไป
อืม
สีแดงใส่ลงไปในแผลเป็นทุกแผล
ครับ
อืม
นี่ไม่ใช่เข่งบาทใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่เข่งหรือราวผ้า
เมื่อก่อนผมเดินคลองเตยไง
อ่า
อ่า
คลองเตยล็อกมันแคบแล้วผมเป็นคนเดินแบบเนี้ย
อ่า
อ่าเออ
ขาปุ๊บ
คือเดินเดินแบบผมไม่ได้ใช่ไหมเข้าคลองเตยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเป็นเป็นมุกกันเป็นมุกกัน
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้
อ๋อ
คลองเตย
คือรอยรอยแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรอยเจ็บปวด
รอยกรีด รอยเจ็บปวด
เราอาจจะมาสนุกสนานแต่จริงๆเป็นรอยเจ็บปวด
ใช่รอยที่มีบาดแผลทางจิตใจด้วย
อย่างเงี้ยเราจะ เพื่อน ทั้งเพื่อนด้วยทั้งทั้งอ่าทั้งเรื่องผู้หญิงด้วยเรื่องอะไรด้วย
หลายอย่างหลายอย่างปนกัน อืมหลายอย่างครับ
อืมเรื่อง แผลน้อยใจอ่ะเอาง่ายๆแผล
แผลน้อยใจแผลแบบว่าไม่เข้าใจแต่ว่าแผลพวกนี้มีที่มาอยู่เล่าไปแล้วในโคกซีโร่
อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู
อ๋อ
เข้าเข้ามาดูเลยไล่แขนนี้ไปก่อน
อืมนี่
เป็น modern นะฮะเป็น
โมเดิร์นเป็นหน้าปีศาจ
รอยกรีด ลูกเต๋าก็มีหน้า
งาน
โอ้ย
ปีศาจนะครับ
ข้างหลังนี่เป็น
อย่าบอกว่าเป็นเกลื่อนนะ
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อ่ะเรามาดูแผงหน้าก่อนแผงหน้า
อ่าดูดูดู
แผงหน้าทีนี้ นี่คาบุกิหรือเปล่าครับตัวนี้
ใช่คาบุกิครับ
โอ้ตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบปี
อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวพี่หรือเป็นตัวน้อง
อันนี้เป็นตัวรุ่นพ่อเลยเพราะว่ามันนานมากแล้ว
รุ่นพ่อ พ่อเป็นอะไรคาบุกุ
พ่อบุ โอ้เอาอีกแล้วพ่อคาบุกู้
เออคาบุกุ
เออ
ไม่
เฮ้ย
ดูดูดูจากลายแล้วไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบปีลายลายแรกๆเลย
นานมากแต่นี่ฝั่งนี้ผมจะบอกให้ว่า
อ่านี่ลูกลูกตาครับ
ฝั่งนี้ทั้งฝั่งเลยนะใครสักให้ผมรู้ไหม
อืม
อ่าครับ
เก่งลายพราง
โอ้โห
โหหรือเก่งจ้ำตา
เน่มีที่มานะ
เก่งเก่งเก่งเจ้าน้ำตาเราเนี่ยนะเก่ง
อ่าเมื่อก่อน
แถบนี้นะครับ
ลายพราง
มีเก่งจ้ำตา
เก่งลายพรางเป็นคนสักให้ผมตอนอยู่ที่เรือนจำอยู่ด้วยกัน
โอ้โห ครับ
นี่สักเลย
อืม
ตอนอยู่ต่างประเทศ
ตอนอยู่ออสเตรเลีย
อืม
อันนี้นะฮะพี่เก่งแทงให้นะครับ
โอ้ยถ้าเป็นสมัยนั้นนี่สวยมากภาพนี้
ใช่
โอ้ยมาไง
มันนานมากแล้วนะตั้งแต่
เดินถอด
สวย
ปี
เสื้อเดินใส่เสื้อไม่ได้เลย
ผมไม่ใส่เสื้อเลย
ไม่ใส่
ไม่ใส่เสื้อ
ตัวดำปีเลยโชว์ลาย
เห็น เห็นกระจกไม่ได้เลย
เออ
เออนายบอกมันไม่ใส่เสื้อบอกว่าโชว์ลาย
เออ
โดนต้นตีนปักเข้าไปปากแตกเข้าไป
อ่า โอ้โหแล้วข้างล่างนี่ซ้ำซ้ำซ้ำแหลกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ซามูไร
ซามูไรอ๋อนึกว่าซ้ำ
อ๋อ
เอ๊ะรอย
แหลกนึกว่าซ้ำ
มีที่มา
รอย
แหลก
อีก
สักนี้มีคนถามมากเลย
ครับ
อืม
พี่สักซามูไรไว้ตรงไหน
อ่า
นี่ครับหน้าท้องผม
โอ้ใกล้ๆดาบหน่อยนะ
อืม
ใกล้ๆดาบ
ใกล้ๆดาบซามูไรหน่อย
แต่ว่าถ้าชุดลาดยาวเขาจะมีนะซามูไรเขาจะมีมามีมีกลุ่มของเขาจริง
อืม ถ้ามีมีกลุ่มมีกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มซามูไรอยู่
อ่ามีกลุ่มซามูไร
ๆจริงๆแล้วมีมา
เป็นกลุ่มซามูไร
อ่า
นานแล้ว
นี่ก็เป็นพญานาคนะครับ
พญานาค
เห็นข้างหลังนี่ดูแล้วแบบว่าแล้วช่วงคอนี่
โอ้โหช่วงคอเป็นกราฟิก
นี่กราฟิกนะครับ
คือว่าตอนแรกอะรอยสักที่คอผมเนี่ย มันจะพาดมาถึงหน้าแล้ว
อ่า โอ้โห
อืม
ผมวาดไว้แล้วแต่ว่า
ครับ ตอนนั้นนี่แบบว่าช็อตหรือยังไงที่สักหรือว่าหรือว่าชอบ
ใช่ รอยรอยสักผมส่วนมากจะช็อต
โอ้โห
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ
อืม
ส่วนมากว่าเวลาอยู่ในคุกแล้วเราเครียดเราอะไรอยากเจ็บตัว
ครับ อ่า
แต่ว่าบางคนก็จะลงด้วยการกรีดนะ
ครับ
อืม
เอามีดมากรีดเอากระจกมากรีดบาดหัวตัวเองมั่งแต่ผมลักษณะผมชอบการสักมากกว่า
อ่า ครับ ชอบการสักมาก่อนเจ็บเจ็บ
ใช่มันเจ็บเหมือนกัน
เจ็บยาวๆหน่อย
เจ็บยาวหน่อยเจ็บหลายชั่วโมงหน่อย
เจ็บยาวหน่อยอ่าครับ
อืม
อ่า
ก็ ข้างหลังนี่เห็นข้างหลังนี่แบบๆนี่แน่นตึบเลย
เฮ้ย อย่าเลยอย่าแตะนะอย่าแตะนะเดี๋ยวของขึ้นนะ
ทำไมอ่ะเฮ้ย
เพราะข้างหลังอ่ะ
ของขึ้นนะ
อ่ะดูข้างหลังพี่เมงก่อน
ของขึ้นนะ
อ๋อ
โอ้โหเป็น
อย่า
ข้างหลังเป็นยัน
อักขระเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอาไง
บอกว่าอย่าแตะนะของขึ้น
เออ
เออ
เออดู
อ่ะ
นี่
ข้างหลังนะครับก็เป็น อักขระนะ
ใช่อักขระมีที่มานะ
โอ้โหเป็นรุ่นเก่าเลยครับ
อันนี้อาจารย์อะไรอาจารย์อะไรสักพี่เหม่ง
หลวง วัดบางพระนะเห็นเสือไหม
เฮ้ย
โอ้โห
เสือไหม
หลวงพ่อเปิ่น
นักรบลายพรางนะตรงตรงนี้เป็นนักรบลายพรางนะครับข้างบนนักรบ
หลวงพ่อเปิ่นครับ ลายพรางครับผม
อ๋อ
ลายพราง
ใช่นี่แหละนี่แหละ
โอ้โหนี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยครับรอย
อันนี้ที่มา
ไม่ไม่มีใครเห็นลายพรางเนี่ย
สักพี่เหม่ง
เน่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 
นี่ช่อง พีเอส ช่องแรกเลยไหม
ใช่ช่องเอสร่มเกล้าช่องแรกเลยครับนี่
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
นี่ที่เขาบอกว่าลายพรางตรงไหนเจาะ
ข้างข้างข้างในดูแค่นี้พอนะไม่ต้องดูลึกมากใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
ร่มผ้า
เป็นเป็นน็อตเป็นน็อตอยู่
อ๋ออันนี้เป็นบางพระใช่ไหมครับพี่เหม่ง
หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ
ใช่หลวงพ่อเปิ่นหลวงหลวงพี่ยาเป็นคนแทงครับ
โอ้โห
อ่าหลวงพี่จันยา
เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นอีกทีหนึ่ง
อ่ะคราวนี้หลังนี่แน่นมากนะครับเป็นอักขระแน่นมากเป็นเป็นรุ่นเก่าจริงนะรุ่นแบบ
เออ ใช่
ใช่
ว่าเหมือนโบราณแบบว่า
ใช่
ใช่
รุ่นเก่า ก็พี่เหม่งก็อายุก็พอสมควรแล้วนะมันก็
ใช่มันเป็นรุ่นเก่า
เป็นรุ่นเก่าน้องๆรุ่นใหม่อาจจะดูแบบว่าจริงๆอ่ะอักขระสวยไม่สวยไม่เกี่ยว
ใช่มันอยู่
อยู่มันอยู่ที่ความศรัทธา
อืม
ความขลัง
แล้วก็เออของขลังอ้าวมาดู
อืม
อ่ะ
ขาเอาข้างหลังก่อนเลยงั้นไม่ไม่ยังยังไม่ต้องนี่นะฮะ ไม่ต้องขมิบนะครับไม่ต้องขมิบ
เข้าวินเปล่าดูนะ
ช่วงนี้ เป็นอ๋อมังกรนะครับมังกรพัน
มังกรสองข้างเลย
อ๋อขามังกร
มังกรสองข้างพันนอก
นี่นะมังกรคู่นี้สักตั้งแต่นอกแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่เอ็ม
สักแต่อายุสิบหกแล้วสักนี่นี่
สักตั้งแต่อายุสิบหกนะครับเนี่ย
สักแต่อายุสิบหกแล้วครับสักแต่นอกแล้ว
มังกรนะครับสองข้างเลย อันนี้จากที่ไหนข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกพี่ชายครับพี่ชายเป็นคนสักให้พี่ชายมีร้านสักอยู่เมื่อก่อนนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับ
สมัยก่อนลายสักมันก็จะได้แค่นี้แหละ
ใช่ใช่ใช่แค่นี้ถือว่าสวยมากนะ
ใช่มันก็ยังไม่สวยงามมาก
โอ้โห
แค่นี้ถือว่า
ใช่
นี่เดินหล่อแล้ว
สวยมากหล่อแล้ว
ถือว่าหล่อแล้วลายสักแค่นี้
แทบจะถอดกางเกงเดินนี่เดินขานี่ยื่นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่
ใช่ถูกต้องนี่
แล้วอ๋อด้านหน้าก็เป็นมังกร
ก็สักมาถึงแค่นี้
อ่าข้างหน้าก็จะเป็นมังกรพันมาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
ใช่สองข้างเหมือนกัน
แผงหน้าก็ยังไม่มีอะไรข้าง
เออ
ยัง
อันนี้อัน
บน
ไม่ได้แทงเพราะว่า
นี้เราจะไม่บอกยี่ห้อยี่ห้ออะไรนะ
เพราะว่าเวลาเรา
อ๋อ
พอเราหลุดหลุดออกมาจากซอยแล้ว
อาจารย์ศักดิ์ ครับ
หลุดออกมาจากว่าที่ในช่วงที่เราอยากได้อะเราไม่อยาก
อืม
อ่า
ได้แล้ว
ไม่อยากได้แล้วมีอย่างอื่นให้เรา
ใช่
ให้สักตอนนี้ก็ไม่สักนะจริงๆ
ทำเยอะ ใช่
อ่า
มีคนถามเยอะว่าพี่จะเพิ่มลายไหมบอกไม่เอาแล้วเจ็บ
มัน มันมันเหมือนว่าเราอิ่มอิ่มแล้ว
มันเลยมันเลยจุด
มันมันอยู่ตัวแล้ว
มันเลยมัน
นั้นไปแล้ว
มันอิ่มใช่มันอิ่มตัวแล้ว
เลยวัยมันอิ่มละ ใช่คราวนี้รอยสักที่พีคเลย
อ่า
อืม
คืออยากรู้ที่มาที่ไปของ Power of my friend นะครับ
นี่ ลายสักที่ว่าคำนี้นะผมศรัทธาส่องกระจกต้องเห็น
อันนี้พี่พี่เหม่งสักที่ไหนครับ
แปลแปลเป็นภาษาลาวอะ
เผือนคือพลัง โอ้ตลกตลอด
แปลเป็นภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทย
Power of my friend
แปลว่า
แต่เพื่อน
แปลว่าเพื่อนคือพลัง
คือพลัง
โอ้โห
ประมาณนั้น
มีความหมาย
โอ้ยสุด
เพื่อน
ที่
ยอดนะครับ
คือพลังเพราะว่า
ดีมากนะครับ
ผมก็ชอบคำนี้มานานแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าชอบตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหมผมอะเวลาโพสต์เฟซก่อนพี่เหม่งจะปล่อยนะครับไปไล่ดูเฟซผมอะ Power of my friend ผมใช้มานานแล้ว
อืม
อ๋อ
ใช้มาเพราะเหม่งปากดำนี่นะครับเพราะผม
อ๋
อืม
เจอเพื่อนผมมาสิบกว่าปีแล้ว
อ
ใช่
ผมได้คำนี้มาแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้สักแต่ว่าผมเห็นเพื่อนผม
อืม อืม
อืม
สัก
อันนี้พี่เหม่งสักที่ไหน
ที่เรือนจำกลางนครราชสีมาโ
อ่า
อ๋อ
คราชโก้
มี
โคราช
สระบุรีแทงให้
มีมี story ไหมอันนี้
มีมีมีเพราะว่า
ลอง
เมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ญาติเราก็ไม่มีถูกไหม
อืม
ครับ
จะกินจะอยู่ลำบากนะข้างในอ่ะญาติเราไม่มีทีเนี้ยเราก็มีแต่คำว่าเพื่อน
ครับ ครับ
อืม
เพื่อนเนี่ยคอยดูแลเรามาตลอดเลย
อ๋อ อยู่ค่อนข้างกันทุกสุข
ไม่ว่าใช่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนข้างนอก
ครับ
อย่างคุณต้อมลายพรางเนี้ยเขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ส่งเสียผมยันเขาเสียชีวิตอ่ะจนจนนาทีสุดท้ายอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยมันก็เลยถ้าผมไม่มีเพื่อนนะ
ครับ
ผมไม่มีทุกวันนี้
อืม
อืม
นี่เลยนี่ที่มาของ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ขอจับมือหน่อยเพื่อนเอาสามคนเลยจับทีเดียวสามคนเลย
คำว่า อะไรนะ ที่อะไรอ่านว่าอะไร
Power of my friend เพื่อนคือ
Power of my
Power of my
พลัง
friend นะครับคำ
friend
ถ้าไม่มีเพื่อน
ครับ
อย่างคุณเอสอย่างคุณเอ็มพาได
ครับ
ผมก็ไม่มีวันนี้
ใช่
ครับ
จริงๆผมขนลุกเลยนี่ให้ดู
คือว่าเราไม่มีเพื่อนๆเราก็เหมือนรู้สึกถ้าผมมีเพื่อนผมมีเหม่งผมมีเอ็มเข้ามาในชีวิตผมผมรู้สึกอุ่นใจ
ใช่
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 ผมไปไหนผมก็อุ่นใจอย่างน้อยๆเราเป็นภัยเพื่อนเราก็ต้องโผล่มา
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ครับ
นี่แหละเพื่อนนี่สำคัญมาก
ใช่ครับโอ้โหรอยสักรอยนี้คือสำหรับเพื่อนเลย
สำหรับเพื่อนเลยคือต้องให้
ใช่
แล้ว
เพื่อนเลย
แบบรอยสักนี้คือตำนานที่คนพูดถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
อืม
เหม่งขอบตาดำ
ไม่ใช
เอ้ย
ใช่
่
ไม่ใช่
ปากดำ
ปากดำอ๋อเห็นขอบมัน
โอ้โห
พูดไปทั่วขอบตาดำไม่ได้นอนเมื่อคืนไม่ได้
ดำ
เหม่งเบ้าดำก็เนี่ยเปลี่ยนฉายาใหม่อะ
นอนเหรอ
เออเออพี่เหม่งไม่ใช่พี่เหม่งเบ้าดำใช่ไหม
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเหม่งปากดำ
พี่เหม่งปากดำ
เหม่งปากดำ
อ่ะ
ครับพี่เหม่งปากดำ
เหม่งปากดำนี้ได้มายังไงอ่า
ที่มาเลยนะครับ
อ่า
วันนั้นอ่ะวันผมจะเท้าความก่อนว่าวันเกิดผมอ่ะเดือนพฤศจิกา
ครับ
อืม
แต่ก่อนจะวันเกิดผมประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยผมจะดวงไม่ดีทั้งชีวิตเลยตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ว่าผมโดนอุ้ม โดนรถชนข้างนอกแม่ป่วยพ่อเสียก่อนวันเกิดผมประมาณ
ครับ
สองถึงสาม เดือน
อ่า
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วพอผมอยู่ในคุกซวยมาก
คือมันซวย ซวยคือเหมือนแบบชีวิตคือช่วงนี้คือซวยตลอด
ใช่แล้วเรารู้นะว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเรื่องซวยๆเนี่ยก่อนวันเกิดแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เหมือนเรามีเซนส์
ใช่ทุกปีเลย
ครับ
ทีเนี้ยวันนั้นเป็นวันเกิดของผมผมยังไม่ได้สักปากนี้นะ
ครับ
อืม
วันเกิดเลย
อ่า ครับ
แล้วเราก็กินยาเข้าไป
ครับ
อยู่ในเรือนจำกินยาเมาเข้าไปเยอะมากแล้วเราก็ภาพเราก็หลุดไปเลยตัดไปเลยแต่ว่าเรามารู้สึกตัวอีกทีนึงอะ
อ่า
วันนั้นอะเป็นวันเกิด
ครับ
มันจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราเราคิดว่างั้น
ครับ ช่วงก้าวผ่าน
ใช่แล้ววันนั้นผมขึ้นเรือนนอนไป
ครับ
จะไปนอนแล้วผมไปรับจดหมายคนในบ้านรับมาให้
อ่า อ่าจดหมาย
ย่าผมที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
กินยาฆ่าตัวตาย
โอ้โห
โอ้โห
ผมรับจดหมายวันเกิดผมพอดีเลย
เสียใจด้วยเพื่อนรัก
อืม
เออ
ผมรับจดหมายวันเกิดผมพอดีเลย
เสียใจด้วยเกิด
เออ
อ่ะ
ครับ
ผมก็เลยกรีด แผลนี้ แผลที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายผมแผลกรีดแผลนี้
อืม กะเอาตายเลยนะเนี่ยแผนนะ
แผลนี้นี่กรีดแล้วแบะมาประมาณนี้
กะแบบ กะแบบว่าคือกะไม่เอาตายคือกะแบบเต็มเครื่องแบบว่า
เต็มที่เลยกดแบบว่า
ไร้ความรู้สึกเจ็บปวดแล้วแผนนะ
กดแบบว่าอย่างนี้เลย
ครับ
เส้นลงเส้นเลือดนี่เลือดไม่หยุดเลยแผลนี้
ข้างในข้างในกรีดจะเป็นอย่างนี้กรีดเสร็จแล้วแบะเลย
อืม
แบะเลยมันจะแบะออกบึ๊บนี้เลยเหมือนโดนฟัน
ข้างในนะครับ เขาจะไม่เย็บนะครับเขากรีดเสร็จเขาจะแบะออกเลย
แบะออกเลย
หัวมันกรีดเสร็จเขาจะแบะเลยเหมือนกัน
ใช่
อ่า
แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอผมกรีดเสร็จผมก็ตัดสินใจว่าวันเนี้ย กูจะเปลี่ยนหน้าตัวเอง
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นเหม่งคนเดิมแล้วมันจะได้ไม่ซวยความคิดของเรา
อ่า
อ
ครับ
เราจะเปลี่ยนหน้าตัวเองเหมือนโง่เฮง
ืม
ครับ
อ่าเหมือนการแบบลบโง่เฮงอันเก่าออกไปเปลี่ยน
อืม
อ่า
เป็นปากสีดำ
อ่า
ก็ได้ฉายานั้นมาตลอด
ใช่ผมก็สักเลย
เปลี่ยนเป็นปากสีดำ ดีขึ้นไหมเปลี่ยนเป็นปากสีดำ
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
อ้าว
มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
คือเราเราเราก็แบบว่าเราพยายามหาสิ่งที่ดีเปลี่ยน
ใช่
พอสักปากดำเกม
แก้เคล็ดแก้อะไรกันแล้ว แต่จริง
เกมอีก
ๆ แล้วมันอยู่ที่ตัวเรา
มันอยู่ที่ตัวเราครับทุกสิ่งอย่างไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่ที่รอยสักเลยเพราะทุกวันนี้ผมสักปากมาบางทีผมก็แย่บางทีผมก็ดีแต่ว่าตอนเนี้ยผมเป็นคนดีแล้วมันก็เลยดีตาม
ครับ ครับ ครับ
อืมมันอยู่ที่
แค่นั้นเอง
อืมใช่มันอยู่
ตัวเรา
มันอยู่ที่ตัวเรา
ที่ตัวเรา
โอ
มันไม่เกี่ยวกับรอ้ยสักเลยต่อให้คุณสักหน้า คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะ
ครับ
เขาไม่ได้วัดคุณที่รอยสักแล้วคุณสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างเราเนี่ย
ใช่ ครับ
รอยสักเต็มตัวทุกวันนี้เป็นไงครับก็เดินได้ตามสังคมปกติ
ครับ เลี้ยงครอบ เลี้ยงครอบครัวได้
ดูแลเมียดูแลลูกแม่พ่อได้
ใช่ครับ
อืม
ก็พอแล้ว
ครับ นี่นะครับที่มาของพี่เหม่งปากดำนะครับเนมาเปิดเผยที่ที่แรกแบบเต็มๆที่ช่อง
เต็มเต็มเลยไม่เคย
เอสร่มเกล้า
ใช่เจาะลึกเจาะลึก
ที่ไหนเลย
เจาะลึกจริงๆในช่องนี้
อืม
ได้แล้วก็ปากดำเนี่ยผมอยู่กับพี่เหม่งมานานคบกันมานานในปากพี่เหม่งก็แทงไว้จริงไหมครับในปาก
ใช่ จริงครับนี่
ในขอดูขอสักใน
สักในปากด้วยเหรอ
สักในปากไว้
ปากด้วย
อืม
ไหน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นชื่อของคนที่ว่าผมเคารพ
ครับ
อืมเป็นชื่อ
สุด อือหือ
ใช่ชื่อนี้จะไม่ค่อยมีใครเห็น
ก็ไม่ค่อยมีคน
อืม
รายการแรกไม่ค่อยมีใครเห็น
เห็น
ไม่เห็นหรอกเพราะอยู่ในนี้
แฟนผมยังไม่เห็นเลย
ไม่อยู่ในใช่ใช่ใช่
ใครจะไปเห็นนะ
เมียผมยังไม่รู้เลยเพราะว่ารอยรอยสักที่ว่าตอนแรกอะผมมันสักลิ้นไปแล้ว
ครับ
เป็นรูปลูก
ติดไหม
ไม่ติดหรอก
อ่าขอขอดูหน่อย
ติด
อ๋อติดอยู่แต่ว่าเห็นบางๆลางๆเฉยๆ
มัน มันมันเบิร์นบ่อยอะ
มัน อ๋อ
มันก็เลยหายไป
อืมใช้ใช้บ่อยใช้งานบ่อย
มันก็เลย
ไปกระติ่ง
เออมันไม่ติด
อ่าโอเค อี พี นี้ก็ พอสมควร
พอสมควรถือว่า
ใช่
เป็นเปิดให้พี่เมงขอบ
สุดยอด
คุณพี่เมงทีนะครับที่มา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เอ็มพิธีกรรับเชิญด้วยมาเปิดช่องผมนะครับเป็นรายการตามรอยสักคนดังนะครับดูรอยสักคนดังตามดูรอย
อื มยินดี
ดี
สักคนดัง
มากยินดีมากแต่ก่อน
ดี
อ่าเป็น อีพี
อื่นเลย
แรกเลยนะ
เสื้อผมหายไปไหนเมื่อกี้ผมโยนทิ้ง
นี่นี่นี่ครับ
โยนทิ้งไปนู่นแล้ว
อ๋อ
อ่า
โถ
แล้วโต๊ะเนี่ยเอามาทำไมไม่รู้
อ่า เดี๋ยวพี่เมงมีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้นะครับ
อ่ะ
อ่า
ขอฝากไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่อง YouTube เหม่งปากดำ
ครับ
TikTok เหม่งปากดำ TikTok เหม่งปากดำสำรองแล้วก็ TikTok มาซายนะครับ
ครับ
ช่อง YouTube ติดตามมาด้วยมีอะไรแบบว่าโหสนุกมาก
ครับ
อื
ฮามากด้วย
นี่นะครับ
ม
ตอนนี้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะเอ็ม
ตอนนี้
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีรายการ กาลครั้งหนึ่งไฟ
การละครั้งหนึ่งไฟ
อ่า
อ๋อมวยพี่เหม่งก็เป็น
มวยนะครับมวย
ติดตามด้วย
ตัวเต็งอยู่
มวยผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับมวยเนี่ยนะครับที่เราที่เราจับมือกันมาต่อยสิบคนนะครับ
อ่า
อืม
อืม
อ่า คือเรามาเพื่อการกุศล
ใช่
อืม
ผลแพ้ผลชนะเนี่ยพวกผมเนี่ยไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น ไม่ได้สนใจนะครับว่าจะแพ้หรือชนะที่ก้าวเข้ามาเนี่ยเพราะการกุศล
อืม
อืม
บางทีน้องๆอาจจะรู้แล้วแหละว่าพี่คนไหนสนิทกับใคร พ
ใช่
ี่คนไหนอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกัน
อืม
และ
ก็รู้แล้ว
จุดมุ่งหมายที่พวกเราทำในสิบคนเนี่ยเราเป็นแบบอย่างของคนทั่วประเทศเลยนะ
ให้น้องๆใช่ครับ
เราเป็นสิบคนแรกนะที่ได้มายืนอยู่โพเดียมนี้
ครับ
อืม
แล้วได้มาสร้างบุญขนาดนี้
มันไม่เคยมี
ใช
สร้างบุญ
แบบนี้ไง่
และเป็นเวทีผู้ทรงเกียรติด้วย
ใช่ใช่
ใช่ เต็มที่
เราก็เราก็เราทั้งสามคนก็ต้องขอบคุณผู้จัดก่อนแล้วก็สังคมที่
ก็ขอให้น้องๆแล้วก็
ขอบคุณครับของสังคม
ให้โอกาสนะครับ
ครับ
กับผู้จัดด้วย
อ่า แล้วพี่เอ็มตอนนี้มีผลงานไหม
ตอนนี้ผมก็พอมีอยู่ผลงานผม
อ่าพอมี
ก็มีช่อง YouTube เอ็ม พาราไดซ์
เฮ้ย
ช่องใหม่
เอ็มพาราได
มี
ช่องใหม่
เพิ่งจะเกิด
ด้วยเหรอ
เพิ่งจะเกิด
เลย
ช่อง YouTube M
เลยครับ
ใช่
Paradise นะครับ
ครับโอ้โห
ฝากติดตามด้วยช่องผมนี่
อืม
คอนเทนต์นี่สนุกแน่นอน
คอนเทนต์เกี่ยวประมาณไหนครับ
เปิดบ้านดาวดัง
เปิดบ้านดาวดังครับ
นี
อื
เอาละที่เนี้ย
ม
อาจจะเป็นบ้านพี่เหม่ง
อ่าอยากเห็นที่นอนพี่เหม่ง
นะ
อ่า
นอนยังไง
หรืออยากจะเห็นบ้านใครเดี๋ยว
อ่า
รอดูได้นอน
มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักไว้ก่อนไหม
ใช่ บุก เราต้องบุก
ดูด้วยหน้าตาอย่างพี่เหม่งเนี่ย
ใช่
อ่ามีลูกแกน่ารักไหมภรรยาของพี่เหม่งแล้วครอบครัวพี่
ใช่ พี่
อืม
เหม่ง
เหม่งทำอะไรบ้างวันๆที่บ้าน
อ่าพี่เหม่งครับ
อ่า
นอนกินตรงไหนพี่เหม่งของเราเนี่ย
ใช่เจาะ
อืม
เพราะว่าเจาะลึกเลย
ลึกเลยถึงความเป็นอยู่บางคนรู้แต่ประวัติ
ช่องพี่เอ็มเนาะ
ใช่ รู้ประวัติพี่เหม่งมา แต่ว่า
ยังไม่รู้
ยังไม่เห็นว่าชีวิตจริงพี่เหม่ง
พี่เหม่ง
กินอยู่ยังไง
เป็นยังไงอ่
กินอยู่ยังไง
อ่าอยู่ยังไงแบบทำอะไรมั่งวัน
า ฝากด้วยครับแล้วก็ผมก็มีเหมือนกัน
อ้าวมีเอาต่อเลยครับ
ตอนนี้ก็มี TikTok เอ็ม Paradise
TikTok
ๆอ่าช่อง
ครับ
Facebook
TikTok
ครับ
ออนเซนองค์ดำหรือเอ็ม
ครับ
Paradise
ครับกำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็น
แล้วก็
เอ็ม พาราไดซ์
ใช่
ครับ
แล้วก็มวยเหมือนกัน
มวยอ่ะมวย
ผมก็เป็น
อืม
อ่ะ
หนึ่งในสิบเหมือนกัน
เขาว่าเป็นตัวเต็งด้วย
โอ้โห
ตัวเต็งด้วย
ตัวเต็งคงไม่ใช่ผมมาละ
อ่า
อืม
ตัวเต็งเอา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 
อย่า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 พูดนะอย่าพูดนะ
เอาเอาประเด็นพี่เอ็มก่อนเรื่องมวยความคิดเห็นของพี่เอ็ม
อ่ะ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
เพราะว่าที่ผมคิดเนี่ย ผมคิดแค่ว่าเราสิบคนเนี่ย เพื่อนสิบคนเนี่ย
ครับ
ได้มีจุดยืนของตัวเอง
ครับ
แล้วได้ทำตรงเนี้ย พอทำตรงเนี้ย ถ้าเราทำได้
ครับ
คนรุ่นหลังๆเนี่ย ที่เคยกระทำความผิดอย่างเราเนี่ย
ครับ
อาจจะกลับมาเห็นพวกเราเป็นตัวอย่างที่ดี
ใช
อ่
อืม่
ครับใช่ใช่
านี่ผมคิดแค่นี้เอง
ครับ
แล้วก็ขอให้สิบคนอย่างพวกเราเนี่ย ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อรุ่นหลังๆ
ส่วนรวม
เพื่อส่วนรวม
แล้วก็เพื่อนแล้วอ่ารุ่นหลังๆด้วยส่วนรวมด้วยแล้วก็บุญด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
แล้วมุมมองของพี่เหม่งเรื่องมวย
ขอคำเดียวเลยผมให้คำคมไว้คำหนึ่ง
อือหือ
ครับ
ผมไม่รู้นะว่าสังคมจะว่ายังไง
อืม
ครับ
แต่พวกผมจะก้าวต่อไปแค่นั้นเอง
อืมโอ้โห
ครับผม ยัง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 ผมเนี่ยไม่เคยต่อยมวย
อ่า
ไม่เคย
อ่า พี่เอ็กซ์ก็อยู่ในสิบคนด้วยนะ
อยู่ดิ
อยู่อยู่อยู่
อ่า เต็งเต็งเลยเหมือนกัน
เขาว่าฟิตมาก
ผมอ่ะไม่เคยต่อยมวยแล้วก็ไม่เคยบู๊ในสังเวียนผมบู๊แต่นอกรอบสังนอกสังเวียนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพื่อนๆทุกคนก็เป็นห่วงในเรื่องการกำลังกายอะไรของผมผม
อืม
อ๋อร่างกาย
ก็
อืม
ร่างกาย
ใช่ผมก็เต็มที่ครับผมซ้อมเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่นะครับ
ก็พี่เอสก็คิดอย่างพวกเราเนี่ยแหละ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่ขึ้นขึ้นไปเจอกันก็ต่อยกันจริงเต็มที่นะครับเต็มที่
เตเต็มที่ครับไม่มีไม่มีดึงแน่นอนต่อยกันจริงหล่นจริงหลับจริง
ไม่มีดึงไม่มีดึง
สมศักดิ์ศรีแน่นอน
สมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรี
เพราะ
แน่นอน
แน่นอนใช่
ต่างคนก็ต่างมีศักดิ์ศรีกันหมด
ครับผม
อ่าโอเคครับผมเอส ร่มเกล้าแล้วก็ พี่เอ็ม
พาราไดซ์
พาราไดซ์แล้วก็พี่เหม่ง
ปากดำครับผม
ปากดำนะครับ เราสามคนก็จะทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆต่อไปนะครับ
ใช่
อ่าให้น้องๆได้เห็นว่าไหนๆก็รักพวกพี่แล้วนะ
อืม
อืม
ก็พวกพี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เก็บแต่สิ่งที่ดีของพวกพี่นะครับอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปเก็บมันอ่า
ใช่สิ่งไหนไม่ดีอย่าไปจำใช่
อ่าทิ้งไป
ผม และพี่เหม่งพี่เอ็มลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสุดยอดเฮ้ยเราเราจะต่อยกันเลยไหม
เป็นไง
เฮ้ยต่อยอะไร
ฮะ อ๋อไม่ไม่ยังไม่ต่อยกันเหรอ
ยัง
อ๋อ
ไม่ทำยูทูบช่องใคร
เอสร่มเกล้าสยามเอ็มซีพัทยา
เกเรพวกกูก็เจ็บพวกกูไม่เก๊กพวกมึงไม่ต้องจะเบะพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก พวกกู พี เอส พวกกู พี เอส ไม่เกเรพวกกูก็เจ็บพวกกูไม่เก๊กพวกมึงไม่ต้องจะเบะพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก เช็ค.